โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ คนค่ะ คน คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเบิ่งพี่น้อง กวางตุ้งฝรั่งค่ะ มาลวก ลวกเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิไปตำแจ่ว แจ่วปลาร้าค่ะ เดี๋ยวไปตำใส่แจ่วเฮาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย นึ่งข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้จะกินกับแจ่วปลาแดกเลยจ้ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ก็ซึ่งใกล้สิสุกแล้ว ข้าวก็ได้แล้วนะจ๊ะเนาะ ข้าวเหนียว เดี๋ยวไปใส่กล่อง ใส่กล่องข้าวเหนียวจ้ะ แครอท ต้มแครอทนะจ๊ะเนาะ ข้าวสุกแล้ว คือหลายแท้ล่ะ ปึ๊บ ใส่กล่อง ป๊าด <laughs> กล่องข้าว กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ แม่นสินึ่งบ่หลาย คือหลายแท้ นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้เนาะ ได้แล้ว มันแจ่วปลาแดกนะจ๊ะเนาะ ข้าวตั้งไว้ก่อน สิมาตำแจ่วปลาแดกใส่บักกอก ใส่ผักเบอร์สิ นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีนี่ค่ะ ก็มีบักกอก บักนาว ถ้ามักส้มก็ใส่บักนาวเพิ่มไปอีกนะจ๊ะเนาะ พริกป่น หอมแดง กระเทียม มะเขือเทศนี่ค่ะ มะเขือเทศจี่เด้อจ้ะเด้อ มะเขือเทศจี่ในกระทะค่ะ หอมผักชีนะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ปลาแดกเฮานะจ๊ะเนาะ ปลาแดกปลาขี้เดิด ปลาร้าปลากระดี แล้วก็ปลาขาวสอยนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ผงวิเศษเฮานี่แหละจ้ะ มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย มักแซ่บหลายๆก็ใส่แม่นเบิดนั่นล่ะจ้ะ <laughs> พอประมาณได้อจ้ะเด้อ มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย มักแซ่บหลายๆก็ใส่ตามที่เจ้าของมักค่ะ เนาะ ใส่หลายก็บ่ดี ทำลายสุขภาพนะจ๊ะเนาะ กันนี่ค่ะ ผักกับอีหยังเฮาก็เตรียมไว้แล้วจ้ะ นี่ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเฮาข่อยก็สิไปตำแจ่วตำหยังเนาะ มีผัก มีแครอท มีผักที่เฮาลวกนะคะ ผักอีหยัง ผักคล้ายๆผักกวางตุ้งค่ะ ดอกมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ผักสด ต้นหอม ผักสดต้นหอม แล้วก็นี่จ้ะ ผักอีหยังบุนี่แดงๆนี่ก็บ่ฮู้จักดอกจ้ะ แต่ว่ากินได้ ผักหยังกะซ่าง กินได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ ในนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราสิไปตำแจ่วกันค่ะ เนี่ยเครื่องนี่ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปเลย นี่นะจ๊ะเนาะ หอมแดง กระเทียม เสือเลือดลั่นบ่จ้ะเนาะ อุ้ย แสบตา แสบตา แล้ว ตำแหลกแล้วกะ นี่ค่ะ ตอนใส่เลยค่ะ ปลาแดกตอนเรานี่แหละ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย ต้องบรรยาบรรยามาก ใส่ปลาแดกแล้วกะพริกป่น ความเผ็ดตามใจชอบเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่หลายๆ ใส่เผ็ดหลายมันสิกินยากอีก ก็ต้องใส่หลาย ยั่ว ยั่วค่ะ ยั่ว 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 ยั่วให้มันเข้ากันก่อน นี่ค่ะ เด้งใส่ตาข่อยซะล่ะ เข้ากันดีแล้ว ใส่บักกอกจ้ะ บักกอกช่องฟรีซเด้อจ้ะเด้อ เอามาแต่เมืองไทยเฮาพุ่นค่ะ เก็บมา เฮือ นี่จ้ะ แห้ง บ่เป็นหยัง บ่เสียค่ะ ใส่ไปเลย บ่เป็นกลิ่น ใส่บักกอก เดี๋ยวมันจะละลายใส่กันเอง ตำไปนะจ๊ะเนาะ ใส่บักกอกแล้วก็นี่ค่ะ บักเลน บักเลน บักเขือเทศเนาะจ๊ะเนาะ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยเด้อจ้ะเด้อ จัดการ ยั่ว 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 ยั่วให้เข้ากัน ฝรั่งก็กินนำบ่ได้ดอกจ้ะ คนไทยเนี่ยแหละเนาะ ต้องฟ้าวตำ เดี๋ยวสามีเข้าบ้านจะได้กิน ครกนี่ก็เลย แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ จะได้มัดขาไว้เถอะเว้ย หลังจากที่เขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ละลายเบิดแล้ว แตกเบิดแล้วค่ะ เขือเทศเนาะ เฮาตำแตก ใส่นี่ลงไปเลยจ้ะ นี่ต้นหอมผักชี ใส่เบิดนี่ละมักอะ นี่ค่ะ ใส่ตามด้วยผงนัวด้วยจ้ะเด้อ มักหน่อย มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย มักแซ่บหลายๆก็ใส่เข้าไปค่ะ <laughs> เอาตามใจชอบเลยจ้ะ ว่ายั่วต่อค่ะ โอ้ย พี่น้อง คือเป็นตาแซ่บแท้ เชื่อเลยอย่าลบหลู่นะเนี่ย โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า เบ้ย พะนะ พี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ เอา บ่ทันได้ซิม เดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แซ่บบ่ เจ๊ะเจ๊ะ ป๊าด คือแซ่บแท้ ปรุงรสตามใจชอบเด้อจ้าเด้อ จั่งใดพี่น้อง นี่ก็ อาหารต่างแดน พิซซ่าบ่อยากกิน สเต็กบ่อยากดอกจ้า แนวอยากกะนี่ละกับข้าวเหนียว ผักต้มนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถ้วย แซ่บเบิดอยู่นั่น มาที่นี่ ตักใส่ถ้วยเฮาก่อนค่ะที่นี่ นี่ค่ะ จานผักที่เราจัดไว้เด้อจ้าเด้อ ผักต้มที่เฮาต้มไว้เนาะ เฮาก็สิมา
จ้า แซ่บหลาย ลองขูดครก
เรียบร้อยค่ะ ระเบิงพี่น้อง แจ่วปลาแดกข้อย ระเบิง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ข้าวเหนียว คุยจักบาทเบิ่งดู นี่นะจ๊ะเนาะ จ้ำบุบลงนี่ล่ะค่ะ แซ่บเบิดอยู่นั่นเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ อีกจะคำก่อน นี่ค่ะ ว้า แซ่บแซ่บ ตามด้วย นี่ค่ะ แซ่บหลายพี่น้องจ๋า ค่ะ แจ่วปลาแดกเรียบร้อย ข้าวเหนียว